Good morning ตื่นขึ้นมา มานั่ง <laughs> ทักทาย say hello กับเพื่อนๆก่อน ใครตื่นแล้ว แต่บ้านเราก็คงจะเที่ยงแล้วเนาะ ที่นี่เพิ่งตี 5:30เห็นไหม ข้างนอกมืดตื้อๆยังไม่ได้เปิดผ้าม่านกั้งนะ ตื่นขึ้นมาดูก่อนวันนี้ อยากบำรุงจะดื่มอะไรดีคะ ใครอยากดื่มกาแฟ ใครอยากดื่มนม ดื่มน้ำ ตื่นขึ้นมาต้องดื่มน้ำสักแก้ว น้ำสะอาดๆสักแก้วก่อน วันนี้ Vivi จะดื่มโอวัลติน ใส่นม ใส่นมชอบ ดื่มร้อนๆ โอวัลตินร้อนๆสักแก้วไหมคะ มา ตื่นขึ้นมาเนาะตั้งสติสตังก่อนตื่นขึ้นมาก่อนว่าจะไป ก่อนที่จะไปซื้อของรอให้สว่างสักหน่อยก่อน ไปช้อปปิ้ง ไปช้อปปิ้งซื้อของ มุมนี้เป็นยังไงบ้างเนาะบ้านก็ประกาศขายแล้ว วันนี้มุมนี้เป็นยังไงมุม เปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุม ใครยูทูบเบอร์เขามีช่วงหนึ่งเนาะยูทูบเบอร์เขาบอกว่า การทำยูทูบเบอร์ต้องเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนมุมมุมเปลี่ยนสถานที่บ่อยๆ จะทำให้ไม่ลังวายหลีกจะทำให้ไม่ต้องน่าเบื่อว่าสันแปลออกมาแล้ว <laughs> เอามุมไหนมีทุกมุม <laughs> จะเอามุมนอนหรือจะเอามุมตั้งมีทุกมุมนะคะ ก็ตื่นขึ้นมาเดี๋ยวทำดื่มโอวัลตินสักแก้ว ดีใจก่อนที่จะไปทำอย่างอื่นต้องดื่มตื่นขึ้นมาให้ร่างกายปรับสภาพก่อนบางทีเนาะเวลาไม่ตรงกันแต่ใจตรงกัน ก็ไปกดให้กำลังใจเพื่อนๆ คนนั้นคนนี้ แต่หลังจาก6 โมงหลังจากเที่ยง แต่บ้านเราก็คงเป็นจะเที่ยงแล้วเนาะตอนนี้ เวลาไม่ตรงกันต่างประเทศกับประเทศไทย แต่ก็ใจตรงกันนะคะ ตื่นขึ้นมาก็ไปกดให้กำลังใจย้อนหลังค่ะ จะไปนั่งภาระและหน้าที่เนาะวิก็ทำงานบ้านไปด้วย จะไปนั่งเฝ้ากันเป็นชั่วโมงมันไปไม่ได้หรอกค่ะ ฉะนั้นบางคนที่เขาขึ้น30 นาทีนี่เขายังดีกว่านะคะ สาวน้อยบ้านนา ไป นะคะ อยู่ให้เป็นเย็นให้พอ อยู่ให้เป็นเย็นให้พอ นี่จะไปเอาอะไร ไปดูว่าต้นไม้ อยู่ให้เป็นเย็นให้พอ ตื่นขึ้นมาก็ต้นไม้ ใบนี้มันเหลือง นี่ ตอนแรกว่าจะเอาไปทิ้งไม่เอาไปทิ้งแล้วเสียดาย นี่ก็จะดูแลต้นไม้อย่างนี้แหละค่ะ ดูแลต้นไม้ ดูแล ทุกมุม พอขายแล้วก็กลับบ้าน ประกาศแล้วรอดูรูปภาพประกาศ ขายแล้วดูต้นไม้ ตื่นขึ้นมาก็อยู่กับ ความสุขของเรา ความสุข Vivi ก็อยู่ในบ้านดูแลต้นไม้ ดูแลต้นไม้ไปเลย ดูสิ ยาวจนได้ต่อต้นนี้ เหมือนผมเนาะ ผมดก ผมดก เขียว ย้อยลงมาตั้ง ย้อยลงมา สวยไหมคะ สวยไหมคะ อันนั้นก็ดอกกล้วยไม้ของ Vivi ข้างนอก วันนี้หิมะก็ลง ข้างนอกก็หนาว เปิดผ้าม่านกลาง อุ๊ย จริงๆด้วย โอ้ ตกใจนะนี่ ไม่น่าเลย Vivi นอน โอ๊ย ข้างนอกหิมะลงขาวเต็มหมดเลยนะ หิมะลงขาวเต็มหมดเลย โอ้ย หิมะลง เดี๋ยวจะพาไปดูหิมะ จะพาไปดู นะคะ อยู่ให้เป็นเย็นให้พอความสุข ของ Vivi ก็ อยู่ จัดบ้านจัดช่องไปอย่างนี้แหละค่ะ ความสุข เมื่อวานค่ำขำเนาะ นี่ไงต้นไม้ต้นนี้ก็ใหญ่ ต้นไม้อะไรมีหอยด้วย มีใส่อะไรลงไป ใส่ใจค่ะ ใส่อกใส่ใจลงไป ต้นไม้ อันนี้ต้นนั้น อันนี้ ใบ ต้นนี้ว่าจะตัดทำใหม่อยู่ ตัดออกครั้งหนึ่งมันก็นี่เห็นไหม มันก็อยู่สูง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  เอาไม้มาค้ำเอาไว้ สูงสูงสูง สูงมาก สูงมาก ใส่อกใส่ใจ ใส่หอยลงไปนะพี่ ความสุข เรา ก็หาความสุขของเราอยู่ให้เป็นเย็นให้พอ เมื่อวานค่ำขำน้องย่าว่า ใครเหม็นก็มาเอาน้ำหอมไป ใครเหม็นก็เอามาเอาน้ำหอม อยู่ด้านหลังก็มีอยู่ในห้องน้ำ มันจะได้หอมหอม เหม็นกระซังบ่มีคนมาดมดอก <laughs> น้องมีย่าบอกให้ นะ มุมนี้ก็วิก็ดื่มกับโอวัลตินต่อนะคะ ก็แปลว่า อยู่ให้เป็นอันต้นนี้ก็ภูมิใจมากเลยต้น ฟอกอากาศ Vivi นะต้นฟอกอากาศ อยู่ให้เป็นเย็นให้พอแล้วหาความสุขให้เจอแล้วท่านก็จะสบายใจนะจ๊ะ ขอ เราพอเพียงไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นก็พอแล้วค่ะ นะคะผู้หอยหอยอยากยำหอยแกงหอยอ่อมหอย อ่อมหอยจุบโอ้ยอยากกิน อยากกินอ่อมปู ป่นปูกับลวกผักกระเดาแน่ พี่ดูสนี่เอ้ย ตื่นขึ้นมาก็ไปกดให้แล้วเด้อมุม มอมอยหอยสังมุมมาไปเดี๋ยวโอวัลติน Vivi จะ เย็นก่อนมันไม่ได้ดื่มร้อนๆสักแก้วไหมคะ อยู่ให้เป็นเย็นให้พอหา อะไรทำค่ะเราอย่าไปเบียดเบียนคนอื่นก็พอแล้วละชีวิต บั้นปลายชีวิตความสุขของเรา อยากทำอะไรก็ทำไปเลย ไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น Vivi ก็ความสุขของวิก็ทำเองทั้งหมด ทั้งบ้านนี่แหละค่ะ อยาก นะคะพวกเราก็ ไม่ต้องไปฟาดฟันกันหรอกพวกที่ฟาดฟันดูหน้าตาเขาไม่สดชื่นนะ เขาก็จะหา คอนเทนต์ต่อคอนเทนต์ด่ากันอีมานึ่งพึ่งพืช ใครรับจ้างด่าอย่าหาทำนะฝากไว้แค่นี้ใน แก้ว โอวัลตินแก้วกาแฟแก้วนี้ สติเตือนใจให้ ใครอยากด่าใครจะมาด่าคนตลอดชีวิตก็ด่าไปเดี๋ยวจะติดนิสัยนะจ๊ะอย่าหาทำ bye bye love ทุกคนมาไปเอากา